สวัสดีครับ จะพามาดู วิธีการใส่จอย กับตัวลูกเต๋านะครับ ตัวนี้ ถ้าเราซื้อมานะครับ มันจะมีอุปกรณ์มาแถมมาให้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นจอยนะครับ มาพร้อมกับชุด จะเป็นเอาไว้ใส่ไปต่อกับ ตัวทัดอลูมิเนียม ที่ตัวจอยนะครับจะมีเดือยเห็นไหมครับ มันจะเป็นเดือยสลัก เป็น mark นะครับ เป็นเดือยสลัก ซึ่งจะมีตำแหน่งรูตรงนี้เหมือนกันรู mark นะครับ ทั้ง4ด้าน ด้านหนึ่งจะมี4จุดให้เรายึดนะครับ เราก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป วางในตำแหน่งล็อก เสร็จแล้วก็ใส่น็อตเข้าไป ใช้ประแจ L นะครับหกเหลี่ยมทั่วไปนะครับ ก็เทียบดูเบอร์นะครับ เทียบดูเบอร์ ไม่รู้เบอร์อะไรเหมือนกันนะ ผมไม่ได้ดูที่เบอร์ก็พอลงแล้วก็ขันอย่างนี้ เดี๋ยวผมวางให้ดู เมื่อลงล็อกอย่างนี้นะครับ เราก็ขัน ตัวหกเหลี่ยม ทำอย่างนี้ จนครบ ด้านนี้จะมี4จุดเสร็จแล้วค่อยทวนให้แน่นอีกรอบนึง ก็จะใส่ทั้งสองฝั่ง อันนี้จะต่อ2ด้าน มี2ด้านนะครับ อุปกรณ์ที่แถมมาให้ ตัวนี้ ตัวต่อไป วาง ให้เข้าที่ เราก็ใช้ประแจ L ขัน เดี๋ยวค่อยทวนให้แน่นอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ให้แค่พออยู่ ตัวต่อไป ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ วิธีการ ติดตั้งเจ้าตัวนี้นะครับ จอย เต๋านะครับ เอาไว้สำหรับต่อกัน ยึดต่อกันนะครับ ในชุดก็จะมีสลักกิ๊บ มีสลักมีกิ๊บล็อกให้ อย่างดีนะครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวเราทวนอีกรอบหนึ่งทั้ง4ตัวคือใช้แรงขันเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ คือขันแนวนอนอย่างนี้ แต่ว่าผมขันให้ดูแน่นๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าอีกมือหนึ่งคือจับโทรศัพท์อยู่ ก็ใช้ ลายนี้จะดึงได้มากกว่ากัน อย่างนี้แล้วดึงจับมือหนึ่ง ดึง อันนี้ก็จะเป็นสลักชุดสลัก สลักก็จะใส่ใหม่ตัวรูนะครับรูมันจะเป็นรูบากรูกว้าง ฝั่งนี้จะเป็นรูกว้าง ฝั่งนี้จะเป็นรูแคบรูเล็กเพื่อที่สลักมันเรียวเห็นไหมครับ มันเรียวแล้วมันบาน ก็แย่มาอย่างนี้ แล้วก็ตีเข้าไป เวลาเอาอีกตัวหนึ่งมาสวมต่อกัน เอาทัดมาต่อกัน ก็ไป ตรงนี้ก็จะใส่สลัก เดี๋ยวผมใส่ให้ดู ตรงนี้ก็จะใส่สลัก นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะใส่สลักแบบนี้นะครับให้ลงล็อกอย่างนี้ ตอนที่ต่อกันแล้ว ง่ายๆประมาณนี้ส่วนลูกนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองด้านขานเรียบร้อยแล้วเหลือตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีต่อ ตัวจอยใส่จอยลูกเต๋านะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ซื้อมาใหม่จะยังไม่มีหรือใครจะเปลี่ยนตัวจอยก็ได้นะครับบางทีใช้งานไปนานๆมีการสึกหรอหรือหลวม อยากเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ได้มันมีอะไรขายอยู่นะครับตัวนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียง เท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูการ ประกอบที่ตัวทัดกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนเราทำให้ดู นะครับ ตามไปเลย
ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับจะมาดู สาธิตการต่อให้ดูอันนี้เป็นทัด กับเต๋าคนละโรงงานนะครับซื้อคนละที่กันขนาด 29 x 29 นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันให้ดู อันนี้ ตอกยึดทั้ง 4 ด้านนะครับตอกสลัก ก็หมุนไปรอบๆนะครับตอกแค่เบาๆลองดูก่อนนะครับให้มันเข้าพร้อมๆกัน หมายถึงว่าแต่ละฝั่งให้ลงพร้อมๆกันนะครับมันถึงจะเข้าสนิท อันนี้ก็ทำการตอก สลักลงไปทั้ง4ด้าน นี้ซื้อโคลาบริษัทนะครับอาจจะเป็นเต๋ากับตัวทัด แต่เป็นขนาด 29 x 29 ใส่กันได้นะครับ แน่นไม่มี พื้นที่หลวมเลยนะครับแน่นเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะใส่อีกด้านเดี๋ยวถอดก่อนเราใส่อีกด้านให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะถอดคืน ถอดก็ ตีสลักออก ทั้ง4ตัว นะครับก็หมุนขึ้นยกขึ้นนิดนึงพอมันมีจังหวะมีช่องเอาค้อนเข้าไป ถอดมาแล้วนะครับ อันนี้ถอดให้ดูเดี๋ยวเปลี่ยนมุมเปลี่ยนด้าน ทั้ง4ด้านนะครับจะต้องเท่ากัน เราทำมาจากโรงงานนะครับอย่างนี้ไม่ต้องกลัว มาตรฐานถ้าด้านใดด้านหนึ่งเข้าไปแล้วอีกด้านที่เหลือมันก็ต้องเข้าแล้วครับ อันนี้ต่อฝั่งที่2ให้ดู ว่าสามารถต่อกันได้ทั้งหมด ถ้ามีตัวจอยอีก ใส่เพิ่มด้านบนก็จะเป็น3ทาง4ทางได้เลยนะครับตัว ลูกเต๋านะครับแต่อันนี้มีแค่2ทาง ถ้าเราจะใส่อีกทางก็ต้องเพิ่มตัวจอยเข้าไปครับก็ซื้อมาเพิ่มเติมได้นะครับตัวจอยเขามีขาย อันนี้ผม ให้ดู ก็เพิ่ง ได้ของเมื่อกี้ก็ลองเอามาทดสอบให้ดูเลยนะครับ ว่ามันเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ยังไงจะได้ แจ้งไปยังผู้ ขายนะครับอันนี้ใส่ได้มีปัญหาก็ตอบแจ้งเข้าไปแล้วว่า สนิทเข้าสนิทเลยนะครับอันนี้ให้ดูเดี๋ยวถอดคืนนะครับพอเข้าไปแล้ว อันนี้ แน่นมากนะครับการพอยึดแล้ว คือเข้าไปประกบกันพอดีนะครับเป็นริมล็อก ปกติเราก็จะใส่ตัวคลิปสลักอีกทีนะครับ เวลาตอกริมเข้าไป ตอกสลักเข้าไป อันนี้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ กับการต่อจอย